ว้าย ทุกคนเนิน มาค่ะ มาล้อมวงกันตรงนี้เลย วันนี้มีเรื่องแซบใน TikTok มาอัปเดต คือช่วงนี้ถ้าใครไถฟีดบ่อยๆ จะต้องเจอคำนี้โผล่มาฉ่ำมาก สั้นๆ แค่ 2 คำคือ Thailand Effect ค่ะคุณขา คลิปพวกนี้ส่วนใหญ่ไม่มีเสียงพูดนะ มีแค่ตัวหนังสือบนจอกับภาพชีวิตบ้านๆของเขา แต่สิ่งที่ทำให้คนหยุดดูคือ feeling ค่ะ เพราะก่อนหน้าที่เขาจะมาอยู่ไทย หน้าตาแต่ละคนดูเหนื่อย ดูตึงเหมือนแบกโลกไว้ทั้งวัย ดูแล้วรู้เลยว่าในใจเขาต้องหนักมากแน่ๆ แต่พอภาพตัดมาตอนอยู่ไทยนะแม่ เขากลับยิ้มออกมาได้แบบที่ไม่ต้องฝืนเลย แต่ก่อนไปฟังเนื้อหาต่อไปนะคะคุณพี่
ผู้ชมเคยเป็นไหมคะ กำลังดู YouTube เพลินๆ อยู่ดีๆ โฆษณาก็เด้งขึ้นมากวนใจแบบไม่เกรงใจใครเลยอะคือมันขัดอารมณ์มากแม่ แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ วันนี้มีทางออก ขอแนะนำเลย YouTube Premium จาก Docky PM บอกเลยว่าโปรนี้คือดีต่อใจ ราคาเริ่มต้นคือสบายกระเป๋ามาก แบบไม่ต้องคิดเยอะ หลักสิบเท่านั้นเองคุณผู้ชม อันนี้คือถูกจริงไม่ได้พูดเล่น แถมยังมีแอดมินคอยดูแลตลอดนะคะ มือใหม่ก็ใช้ได้ ไม่ต้องกลัวงง ใครสนใจติดต่อได้ที่นี่เลยค่ะ @DockyPM แต่เดี๋ยวก่อนสำคัญมาก ถ้าบอกไปเลยว่ามาจากช่องข่าวเม้นสด เขามีบริการพิเศษให้แบบเหนือกว่าเดิมอีกนะคะ อันนี้คือบอกต่อจริงๆ เพราะดู YouTube ทั้งทีจะมีโฆษณามาขัดอารมณ์ทำไมล่ะเนอะ
เนี่ยแหละมันเลยกลายเป็นเทรนด์ฮิตมาก ชาวต่างชาติแห่ทำคลิป Thailand Effect กันจนเต็ม TikTok ไปหมด ออกมาอวดชีวิตที่ดีขึ้น รอยยิ้มที่สดใสขึ้น ซึ่งมันต่างจากตอนเขาอยู่บ้านเกิดแบบคนละเรื่องเลย แล้ว Thailand Effect มันคืออะไรกันแน่ จริง ๆ มันไม่ได้แปลว่าเมืองไทยมีมนต์ขลังย้ายมาปุ๊บสุขปั๊บ หรือชีวิตจะดีขึ้นแบบออโต้ขนาดนั้นนะ แต่ขอบอกเลยว่ามันคือผลกระทบทางจิตใจค่ะ คือพอคนเราได้มาอยู่ในที่ที่มันไม่เร่งรีบ ไม่กดดัน ไม่ต้องมีคนมาคอยตัดสินเราตลอดเวลา จิตใจมันก็ผ่อนคลาย หลายคนบอกเลยนะว่าอธิบายไม่ถูกจริง ๆ จนกว่าจะได้มาสัมผัสเอง แล้วพอดูคอมเมนต์นะ อือหือ inner มาเต็ม มีฝรั่งท่านหนึ่งบอกว่า ฉันได้รับ Thailand Effect หลายครั้งแล้ว และทันทีที่กลับบ้านสิ่งเดียวที่คิดได้คือต้องกลับมาอีก อันนี้เข้าใจเลยเหมือนโดนของอะแน่ บางคนก็บอกว่าถ้าคุณเริ่มยิ้ม แสดงว่าคุณโดน Thailand Effect เล่นงานเขาแล้ว หรืออีกคนเล่าว่าเพิ่งกลับมาจากทริปที่ 6 แล้วนะจ๊ะ ทุกครั้งที่มาคือใจสงบลงอย่างน่าประหลาด เหมือนโลกมันหมุนช้าลงให้เขาได้มีเวลาหายใจทัน ฟังแล้วน้ำตาจะไหลแทนเลยอะ ที่น่าสนใจคือ Thailand Effect มันไม่ใช่แค่สถานที่นะ เพราะคอมเมนต์ส่วนใหญ่ไม่ได้พูดถึงวัด ทะเล กระบี่ หรือพัทยาเลย แต่เขาพูดถึงความรู้สึกล้วนๆเลยค่ะคุณผู้ชม มีคนนึงบอกว่าจะพาลูกมาที่นี่เพื่อรีเซ็ตชีวิต ใช้เวลาพิเศษกับครอบครัว อีกคนก็กะจะกลับมาอยู่ถาวรหลังเกษียณกับภรรยาชาวไทยเลย หรือบางคนที่อยู่มา 7 เดือน ก็บอกว่าเพิ่งรู้จักคำว่าสงบจริง ๆ ก็ตอนอยู่ไทยนี่แหละ แต่มีคอมเมนต์หนึ่งน่าคิดมาก เขาบอกว่ามันไม่ใช่ Thailand Effect หรอก แต่มันคือผลกระทบจากการเป็นอิสระครั้งแรกในชีวิตมากกว่า คือเมืองไทยอาจจะไม่ได้เปลี่ยนคุณหรอก แต่มันแค่ช่วยยกภูเขาความกดดันที่แบกไว้ชั่วคราว โอ้ยพูดดีมาก เพื่อนบางคนย้ายมาอยู่ไทยตอนนี้คือมีความสุขจนเพื่อนอิจฉา บางคนเดินทางรอบเอเชียมา 5 เดือน ตื่นมายังคิดถึงไทยทุกเช้าเลย คลิปนี้ทำเขาเขื่อนแตก ร้องไห้เพราะคิดถึงไทยมากจริง ๆ แล้วมีเรื่องหนึ่งเล่าซะยาวเลย เป็นอดีตครูภาษาอังกฤษที่เคยอยู่ภาคใต้ เขาบอกว่าไทยเปลี่ยนเขาไปตลอดกาล พอเขากลับอเมริกา เขากลายเป็นคนหดหู่ที่สุดในชีวิต โลกดูหม่นหมองไปหมด ขนาดผ่านไป 10 ปีแล้วนะ เขายังรู้สึกแบบนั้นอยู่เลย ตอนนี้เลยพยายามจะย้ายกลับมาไทยถาวรให้ได้ค่ะ บางคนมาสองรอบแล้ว ครั้งแรกเดือนหนึ่ง ครั้งที่สองจัดไป 2 เดือน ตอนนี้plan ครั้งที่ 3 มาแล้วจ้า ถึงขั้นคิดจะย้ายมาอยู่เหมือนกัน ส่วนใครที่กำลังจะกลับแล้วบ่นว่ายังไม่พร้อมเลย เพื่อนในคอมเมนต์ก็ตอบกลับแบบขำๆ แต่จริงนะว่า รีบจองทริปต่อไปซะ เนี่ยแหละคือยาแก้ปวดที่ดีที่สุด จากแค่มาเที่ยว ตอนนี้กลายเป็นอยากอยู่ยาวกันหมดแล้วจ้า บางคนมา3รอบก็เริ่มวางแผนพาลูกย้ายมาด้วย หรือบางคนครอบครัวเป็นแบบผสม ก็ปักหมุดเลยว่าเกษียณต้องไทยเท่านั้น มีคนนึงสรุปได้แบบเวอร์แต่จริงมาก เขาบอกว่าการมาเที่ยวไทยทำให้เขาสงบที่สุดในชีวิตแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เขาอยากพาลูกมาดูว่าวิถีชีวิตที่ถูกต้องมันเป็นยังไง คุณพระฟังแล้วภูมิใจในประเทศเราเลยนะคะเนี่ย สรุปสั้นๆ ชัดๆ เลยคือ รอยยิ้มมันต่างกันมาก รอยยิ้มตอนอยู่ไทยมันดูเปล่งประกายจนคนสังเกตได้ สมกับเป็นดินแดนแห่งรอยยิ้มจริง ๆ บางคนชีวิตพังมานะ เคยเศร้า เคยดื่มทุกวัน แต่พอย้ายมาไทยเขากลับมารักตัวเอง ดูแลตัวเองได้เฉยเลย เขาบอกว่า Thailand Effect ไม่ได้รักษาคุณนะ แต่มันทำให้คุณหยุดทำร้ายตัวเองโดยไม่รู้ตัว เนี่ย ฟังแล้วอยากอยู่ยาวกันเลยใช่ไหมล่ะคำว่ากลับบ้านของเขาอาจจะไม่ใช่ประเทศเดิมอีกต่อไป แต่มันคือความสุขแบบสงบสงบที่หาได้ที่นี่ บางคนหนีหนาวมาจากเซาเปาโล บอกแค่ขี่จักรยานไปร้านสะดวกซื้อได้ชิลๆไม่ต้องเจอหิมะ ไม่ต้องหนาวสั่น ก็คือโชคดีที่สุดแล้ว อีกคนอยู่มา2เดือน เหลืออีก2อาทิตย์ต้องกลับ ก็ภาวนาขอให้ได้อยู่ต่อ เพราะที่นี่มันวิเศษจริง ๆ สุดท้ายนี้จะบอกว่า Thailand Effect มันอาจจะไม่เกิดกับทุกคนนะ แต่มันจะโดนใจเต็มๆกับคนที่เหนื่อย คนที่แบกภาระหนัก หรือคนที่กำลังหลงทาง และเมื่อมันเกิดขึ้นนะ คุณจะเข้าใจทันทีเลยว่า จริง ๆ แล้วคุณไม่ได้อยากหนีชีวิตเดิมหรอก คุณแค่อยากมีชีวิตที่มันเบากว่าเดิมเท่านั้นเองค่ะ แล้วคุณผู้ชมล่ะคะ คิดยังไงกับ Thailand Effect บ้าง เคยเจอประสบการณ์แบบนี้กันบ้างไหม มาเมาส์มอยกันในคอมเมนต์ได้เลยนะ จริง ๆ แอดเคยทำคลิปเรื่องนี้ไว้แล้วนะคะ ก่อนหน้านี้ ถ้าใครยังไม่ได้ดูหรือสนใจเรื่อง Thailand Blue Effect ก็ลองคลิกเข้าไปดูกันได้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ